สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานขนมปังหน้าหมูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ขนมปังหน้าหมูของเราวันนี้นะคะ สวยและก็น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะริบบิ้นที่เรานำมาพับเป็นขนมปังก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ เป็นริบบิ้นสีทองนะคะ เราจะตัดออกมาเป็นจำนวนสามเส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่หกสิบเซนติเมตรและส่วนที่ตกแต่งหน้านะคะ ก็จะมีเชือกปอค่ะ ริบบิ้นสีเขียวนะคะ ริบบิ้นสีแดง และก็มีกาวกากเพชรค่ะ จะเป็นกาวสีทองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับขนมปังหน้าหมูกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็นำเอาปลายทั้งสองด้านทบกัน อย่างนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะพับครึ่ง ต่อจากนั้นค่ะให้ดูนะคะ ริบบิ้นที่เราพับเมื่อกี้นี้ จะมีเส้นตรงกลางค่ะ เราจะพับเส้นข้างบนนะคะ ไปทางขวามือ แบบนี้เลย จากนั้นก็จะพับตรงที่เราพับนะคะ ลงมา แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นริบบิ้นทางขวามือนี้เราจะพับย้อนไปด้านหลังค่ะ ต่อจากนั้นเราพับริบบิ้นทางซ้ายมือย้อนมาด้านหน้าค่ะ และตรงนี้ก็จะมีช่องนะคะ จะใช้ปลายของริบบิ้นค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำอีกสองเส้นค่ะ ให้เป็นแบบนี้เลย พอเราทำครบทั้งสามเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็หยิบเส้นแรกขึ้นมาเลย แล้วก็นำเอาเส้นที่สองนะคะ มาวางบนเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สาม จะวางเรียงกันมา และให้ดูเส้นสองเส้นนี้นะคะ ข้างบนนี่นะคะ เราจะขัดกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาที่เย็บกระดาษค่ะ มาเย็บในส่วนตรงนี้นะคะ สองส่วนนี้ เพื่อเวลาที่เราพับค่ะ ริบบิ้นก็จะไม่หลุดจากมือนะคะ อ่า พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มต้นการพับค่ะ เราจะเริ่มจากทางซ้ายมือกันก่อน จะเริ่มจากเส้นที่สองนะคะ คือเส้นนี้จะพับไปด้านหลังเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ฝั่งขวามือเราก็เริ่มจากเส้นที่สองค่ะ พับไปด้านหน้าเส้นที่สาม แล้วก็ขัดกันข้างบน แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพับทางซ้ายมือใช้เส้นที่หนึ่งค่ะ ขัดไปข้างหน้าเส้นที่สอง และขัดข้างหลังเส้นที่สามนะคะ ด้านนี้ก็เหลือสองเส้น ส่วนอีกด้านก็จะมีสี่เส้นนะคะ จะใช้เส้นขวามือเส้นแรกค่ะ ขัดไปข้างหลังเส้นที่สอง ขัดข้างหน้าเส้นที่สาม และก็ขัดข้างหลังเส้นที่สี่ค่ะ เราจะได้มุมหนึ่งของสี่เหลี่ยมแล้ว เวลาทำมุมหนึ่งนะคะ เราจะทำสองสเต็ปหรือหนึ่งชุดแบบนั้นนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มใหม่นะคะ ใช้เส้นที่สองค่ะ ซ้ายมือขัดไปข้างหลังเส้นที่สามค่ะ ด้านนี้ก็ใช้เส้นที่สองค่ะ ขัดไปข้างหน้าเส้นที่สาม และไปขัดข้างบน นี่นะคะ จากนั้นก็จะใช้เส้นที่หนึ่งทางซ้ายมือค่ะ ขัดข้างหน้าเส้นที่สอง ขัดข้างหลังเส้นที่สามค่ะ ทีนี้ไปด้านขวามือนะคะ ใช้เส้นที่หนึ่งค่ะ ขัดข้างหลังเส้นที่สอง ขัดข้างหน้าเส้นที่สาม และขัดข้างหลังเส้นที่สี่ ก็จะได้มุมที่สองหรือชุดที่สองแล้วค่ะ นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ พอเราทำชุดที่สามนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากเส้นที่สอง เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำตามสเต็ปไปนะคะ ค่ะ ข้างนี้ก็ขัดข้างหน้าขัดข้างหลังค่ะ ส่วนด้านนี้เส้นที่หนึ่งขัดข้างหลัง ขัดข้างหน้า แล้วก็ไปขัดกันข้างบน เราก็จะได้มุมที่สามแล้วค่ะ นับดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอได้แบบนี้แล้ว เราก็นำเอาเหรียญนะคะ มาใส่ไว้ข้างในได้เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำมุมที่สี่กัน เริ่มต้นจากเส้นที่สองทางซ้ายมือเหมือนเดิมเลยค่ะทีนี้ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้มุมที่สี่แล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชุดที่ห้าค่ะ หรือรอบที่ห้าค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย ที่ทำรอบที่ห้านี่คะ ก็คือทำให้เขากระชับขึ้นค่ะ นี่นะคะ รอบที่ห้าก็เสร็จเรียบร้อยที่นี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ พอเราดึงกระชับนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บริบบิ้นจะเริ่มเก็บจากทางขวามือค่ะ เส้นนี้เส้นแรกนะคะ กระเถิบเขาขยับให้ชิดทางซ้ายมือเลยค่ะ แล้วดูแนวของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นช่องเลย ทีนี้เราก็เสียบ เป็นเส้นแรก เส้นที่สองกระเถิบมาค่ะ ให้ชิดเหมือนเดิม ทีนี้ดูแนวเขาว่าช่องอยู่ไหน เราก็เสียบเลยค่ะ ทีนี้เส้นที่สามนะคะ เราจะเห็นช่องเลยนะคะ อยู่ส่วนบนค่ะ ก็จะได้ทางขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำทางซ้ายมือกันค่ะ ทางซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ขยับริบบิ้นมาให้สุดนะคะ ทีนี้ให้ดูตามแนวของเขา เห็นช่องก็เสียบเข้าไปได้เลย ตรงนี้ช่องของเขาอยู่ข้างบนนี้นะคะ แล้วอีกเส้นหนึ่ง เส้นที่สาม นี่ค่ะ ช่องอยู่บนนี้ ทีนี้พอได้แบบนี้แล้วให้เราดึงให้กระชับค่ะ พอเราดึงกระชับแล้ว เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ เสียบไปตามแนวค่ะ เสียบจนกว่าจะเหลือริบบิ้นสั้นๆนะคะตอนนี้ก็เหลือริบบิ้นสั้นแล้วนะคะ ก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เวลาตัดก็ตัดให้ชิดๆเข้ามานะคะ จะได้เห็นปลายน้อยที่สุดค่ะ พอทำเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็มาพับตามมุมนะคะ ให้ได้ทรงสี่เหลี่ยมที่ชัดเจน นี่ค่ะ เราก็บีบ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 นะคะ ทุกมุมเลยเพื่อเราจะได้ตัวสี่เหลี่ยมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ก็ปีไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ตัวของขนมปังเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ก็เป็นขั้นตอนในการตกแต่งขนมปังหน้าหมูกันค่ะ เราก็จะเริ่มจากทำตัวพริกนะคะ เป็นพริกสีเขียวแล้วก็สีแดง เดี๋ยวขอเอาพวกนี้ออกก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะหั่นใส่ในถาด นี่ค่ะ เราจะหั่นแบบยาวๆ ให้เป็นแบบพริกอะค่ะ พริกสีเขียวและสีแดง จะเป็นรูปทรงยาวนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะม้วนให้เป็นดูเหมือนเป็นพริกกลมๆก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกสีแดงนะคะ เราก็ได้พริกแดงแล้วก็พริกเขียวแล้ว ต่อไปค่ะ เราก็จะทำใบผักชีนะคะ จะตัดริบบิ้นสีเขียวมาพอประมาณค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรปลายโค้งนะคะ ตัดริบบิ้นในรูปทรงหยดน้ำ หรือจะทำเป็นปลายแหลมก็ได้ค่ะ นะคะ เราก็ได้ใบมาแล้ว ทีนี้เราก็มาพยายามทำให้เป็นผักชีกันค่ะ ก็จะทำเป็นหยักๆนะคะ ค่ะ หยักๆ อันนี้ เอ่อ ตัวกรรไกรก็ไม่ค่อยจะคมนะคะ เพราะชอบเอาไปตัดพวกเทปกาวนะคะ ก็เลยตัดยากนิดนึง ตรงนี้ก็ให้ตัดเป็นแบบปลายแหลมๆหน่อย พยายามตัดให้เป็นรูปทรงของใบผักชีอะค่ะ ตามจินตนาการได้เลยก็สมมุติว่าเหมือนใบผักชีแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำหมูกันค่ะ เราจะใช้เชือกปอนะคะ ในการทำหมูค่ะ ทำอย่างไรก็คือนำมาตัดนะคะ เป็นท่อนๆเล็กๆ นี่นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ค่ะ ตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ แต่ให้ระวังนิดนึง เพราะว่าเวลาตัดแล้วเขาจะแตกอย่างนี้นะคะ จะฟุ้งกระจายมากเลย พยายามหาถาดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มาลองไว้ด้วย ดูไปดูมาก็คล้ายๆกับหมูหยองอะค่ะ เราก็จะตัดประมาณหนึ่งนะคะ ให้ได้เหมือนหมูก้อนหนึ่งอะค่ะนี่นะคะ ก็ได้ประมาณก้อนหนึ่งแล้ว ทีนี้เราก็จะมาขยุมขยุมใส่กันค่ะ ถ้าเกิดว่าดูเขาแตกกระจาย เราก็นำเอากาวค่ะมาช่วยเซตหมูหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เอากาวใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็ขยำขยำหมูให้เขาเข้าหากัน ให้ได้เป็นก้อนๆนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีความฟุ้งกระจายนิดนึง ใครที่เป็นภูมิแพ้ก็ให้ระวังนะคะ เดี๋ยวมันอาจจะเข้าจมูกได้ ก็จะได้ก้อนของหมูแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำมาแปะที่ขนมปังนะคะ ก็จะแปะตรงกลางเลย แล้วก็เอาหมูวางลงไปเลยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเอากาวนะคะ กาวกากเพชรค่ะ สีทองมาโรยข้างหน้า ให้ดูสวยงามนะคะก็โรยสักประมาณหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเอาพริกนะคะ พริกสีเขียวแล้วก็สีแดงมาวาง ก็วางให้สวยนิดนึงค่ะ แล้วก็จะนำเอาใบนะคะ มาวางไว้ตรงกลางค่ะ นี่เดี๋ยวจัดให้สวยงาม แล้วก็เอาใบมาวางเผอิญอันนี้พริกสีแดงมันเล็กไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องวางให้ผักชีสวยๆและให้มองเห็นพริกด้วย ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยกากเพชรอีกทีหนึ่งนะคะ ให้สวยๆค่ะ เกลี่ยๆออกไปข้างนอกหน่อย แล้วก็อย่าปิดใบมากนะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็นใบที่เราอุตส่าห์ เอ่อ ตัดออกมาให้เป็นผักชีค่ะ นี่นะคะ ขนมปังหน้าหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่งหน้าให้สวยๆ ให้น่าทาน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังหน้าหมูของเรา